How are you? I'm five years. Yes, I am five. Today we pay. What is this? Okay. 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 What is this? p u m e l o Humelo. Coconut. Okay. What is this? Coconut. What is this? p o m e l o What is this one? Papaya. Black and golden. h u m e granite. แ h ่สอนอยู่ใช่แม่สอนอยู่ดิซ่า Guava. Mm? <laughs> mm. Owen? Yes. Mm? Yes. Bicton. Bicton. The apple. What apple? The apple. Apple. Red. apple. Yes. Tiny? Teddy cats. Yes. Pop sauffers. าาบันนานาน้นคาเปคเป้แคเบตคือน้ำบีน้ำบีามารีนเรียมะอะไรเนี่ยว่ที่ทีอาเลนได้ได้เดี๋ยวลิซาลุกมาเรียนนะน้องมาตอบนี้ก่อนนี้เลยคะมอเตอเมลอเตอร์มมเรมล ยาพายแอปเปิ้ลอันนี้แหละคะแคร์เก่งมากลิซ่านี่แหละค่ะสี่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอันนี้แหละค่ะลูกวีนัปเปิลแอปเปิ้ลเวสเวสเวสลิซ่ารู้ไหมอันนี้อะไรพี่มักรู้เอ็กแพนเอกแพนพี่ชอบเก่งมากลิซ่าลิซ่ามันนี่มันนี่เดี๋ยวเ้องยลิซ่าเล่นด้วยลูกเดี๋ยวแม่ถามลิซ่านี่อะไรลิซ่านี่อะไร ทำกลิ่นกระตุ้นน้ำกระตุ้มแมน้ำอ,อ,อันนี้น้องมักรู้ไหมเมงโก้เมงโก้อะไรคะัเม,มงโก้ฉี่เมงโก้ฉี่ผักไก่เมงโก้เมงโก้อ้าฮ่าฮ่อันนี้อะไรคะน้องมหมโอเคเลยเอางโลโโคะเด็กทำกิน Onion, onion. No, no. Cauliflower. Yeah. Cool. Broccoli. Yes. Potato. Potato. Um. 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 Egg. Lemon. <laughs> mm. Yes. Double. Pond, You Peace, yes, peace, yes, cucumber, yes. Yeah. มะตามไม่ <laughs> ใช่มะปรางสังกฤษเรียกว่าอะไรรำ,ำน,นี่อะไรเนี่ยเป็นอะไรเอา carrot no no dahlis laki what do you want oven avocado go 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 cake ah hamkin so <laughs> no, apple oh apple what do you want Papia Menina <laughs> Alin Alin Wiz Egg Bye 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 con cả lửa bye, bye.